สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมปูนะครับ เช่นเคยนะครับ ที่ช่องของ Banpu auto car นะครับ วันนี้นะครับมี ชาวต่างชาติหนึ่งท่านนะครับนำรถเข้ามานะครับคันนี้นะครับผมให้เราทำการ set up ช่วงล่างนะครับ แล้วก็ทำการ ตกแต่ง accessory เข้าไปนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ในการใช้งานให้ มีความปลอดภัยต่อสัมภาระก็คือตัว roller นะครับผมซึ่งรายนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ มาหาผมเนี่ยประมาณ 2 รอบ 3 รอบแล้ว เพราะว่าเขาบอกว่าโอเคที่บ้านเขาเมืองนอกเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆ เวลาที่จะทำอะไรต้องคุยกันให้เรียบร้อยว่าน้ำหนักรถ หรือว่าสิ่งที่เขาต้องการจะใช้นั้นเป็นยังไงก็เหมือนอย่างที่ผมทำนะครับ ซึ่งเขาไปมาหลายที่เขาบอกไม่ถามเขาก็เลยไม่ทำนะครับ ก็เลยเอารถมาทิ้งไว้ที่นี่แหละ ก็คือวันนี้ก็คือมาทำแล้วนะครับผมทำอะไรให้บ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีตัวของเรื่อง ยางนะครับ ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนยางให้เขานะครับ1ชุดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกของตกแต่งก็เป็นพวกคิ้วล้อนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของตัว roller นะครับปิดท้ายซึ่งเขาต้องการที่จะใช้ในการลากเรือด้วยนะครับท่องเที่ยว ครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง เขาซีเรียสมากเลยเขาถามว่าทำไมไปหลายร้านมีแต่แนะนำแนะนำอย่างเดียวแต่ไม่ถามถึงเรื่อง detail รายละเอียดนะครับเป็นเรื่องของโช้คอัพซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วว่าหลายๆคนที่โทรถามผมแล้วผมบอกว่าผมตอบไม่ได้ถ้าไม่เอารถมาให้ผมขับนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งสากลเขาทำกันก็คือต้องรู้น้ำหนักรถก่อนนะครับว่าคุณใช้งานแบบไหนนะครับถึงจะ set up แล้วก็สั่งทำโช้คนะครับอย่างโช้คพวกนี้จะเป็นโช้คสั่งทำนะครับก็คือ เราก็จะทำให้ตามน้ำหนักของรถแต่ละคันอย่างคันนี้ผมก็ทำการสั่งเซตน้ำหนักขึ้นมานะก็เป็นชุดนี้เลย นะก็คือชุดนี้ นะครับอยู่ตรงนี้แล้วครับชุดนี้เดี๋ยวหน้าตาเป็นงานตอนติดตั้งเราจะที่ก็สำหรับในเรื่องของที่มีกันชนเหล็กที่มีขนาดน้ำหนักกี่ปอนด์ที่เขามาชั่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วกันชนท้ายรวมถึงยางนะครับและรวมถึงเผื่อในเรื่องของการที่เขาจะใช้ลากตัวสัมภาระคือลากเรือด้วยนะครับผมเพราะนั้นอาการต่างๆจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูตอนขั้นตอนการทำแล้วก็หลังเสร็จนะครับไปกัน อันนี้นะเราก็มาถึงขั้นตอนการที่เราประกอบโช้คแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังใส่โช้คอยู่นะครับ ใส่โช้คอยู่เดี๋ยวช่วยน้องๆก่อน ใส่ นะครับโอเค ตอนนี้เราประกอบโช้คเข้าไปแล้วนะครับ ใส่ตุ้มใหญ่ก่อนลูกใหญ่ดีมาก โอเค นะครับตอนนี้เราใส่โช้คตัวนี้โช้คตัวนี้จะมีแรงดันมากกว่าโช้คตัวเดิมนะครับเพราะว่ามันต้องรับกับตัวกันชนตัวนี้นะครับซึ่งมีน้ำหนักมากของเดิมเนี่ยวิ่งแล้วลูกค้าเขานั่งแล้วเนี่ยบ๊อบเขาบอกว่านั่งแล้วมันเหมือนนั่งอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทเลยโยกโยกไปโยกมานะครับเพราะว่าตอนแรกไม่เป็นแต่พอใส่กันชนแล้วเป็นนะครับสาเหตุเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะนี่ พามาดูเลยส่วนนี้ยางประกอบเสร็จแล้วนะครับโหดหล่อเหลาเลยนะครับยางเราใช้ของ Deestone นะครับ Power นะครับเป็นรุ่น XT421 RWL นะครับตัวนี้ก็เป็น265นะครับ60 18นะครับซึ่งของเดิมกองอยู่ตรงนี้เลยนะมันก็หล่อกันคนละแบบอันนั้นหล่อแบบเรียบๆบ้านๆนะส่วนนี้หล่อแบบลุยๆนะครับหล่อแบบว่าโคตรหล่อนะครับถามว่านี่มาดูโช้คนะครับโช้คที่เราทำการปรับปรุงให้ใหม่ แป๊บหนึ่งนะน้อง นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูว่ามันแตกต่างกันอย่างไร นะครับ นี่นะเป็นโช้คเดิม นะครับเราดูแรงต้านนะตัวนี้แรงต้านนี่ ไม่ต้องออกแรงแล้วยุบแล้ว เนี่ย ยุบแล้วนะไม่ต้องออกแรงเลยนี่มือเดียวก็ได้เนี่ยยุบแล้วนะครับมันค่อนข้างนิ่มนะครับเหมาะกับรถเดิมๆนะครับแต่พอมีกันชนเข้าไปมันก็เลยย้วยนะครับเหมือนรถแบกน้ำหนักมากส่วนตัวนี้นี่ต้องออกแรงกดยังไม่ค่อยลงเลย เห็นไหมเนี่ย แล้วก็หน่วงขึ้นมาเพราะฉะนั้นตัวนี้น้ำหนักถูกคำนวณมาสำหรับการที่จะใส่กันชนหน้าขนาดไซส์มหึมานะครับตัวนั้นก็เพื่อให้วิ่งแล้ว smooth นั่นเองนะนี่รับรองได้ว่าเดี๋ยวบ๊อบชอบแน่นอน นะครับมาตรฐาน แบบบ้านเขาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย ครับแล้วหลังจากนะครับที่เราได้ทำการติดตั้งนะครับ roller lid นะครับตามที่ลูกค้านะครับชาวต่างชาตินะครับเขาต้องการเขาเลือกแบรนด์นี้นะครับก็คือแบรนด์ของ Arrow นะครับผมซึ่งเขาบอกว่า Arrow นั้นเขาศึกษามาแล้วนะครับว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีปัญหาน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ smooth ด้วยนะครับเราก็จัดการให้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เรามีจำหน่ายอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เวลาติดตั้งเข้าไปเขาจะมีรีโมทให้ 2 ตัวนะครับรีโมทก็คือเอาไว้ในกรณีที่กดเปิดปิดได้นะครับอย่างนี้เรากดเปิดปิดนะกดปิดเขาก็จะเลื่อนมาเลยนะครับผมตัวนี้ เลื่อนมาแบบ smooth smooth นะครับ นะครับ แล้วก็ เวลาเปิดนะครับ ผมก็จะมีปุ่ม ให้กดเปิด นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นไฟ LED ถ้ากลางคืนมืดเราก็สามารถเปิดได้ด้วยนะ นี่กดเปิดไฟ นะครับลดไฟก็ได้เพิ่มไฟก็ได้นะครับ รวมถึงปิดไฟก็ได้เช่นกันนะครับ แบบนี้นะครับ งานติดตั้งของเรานะครับ ผมเนื่องจากเป็นรถของทางฝรั่งใช้นะครับ ผมหรือชาวต่างชาติเราก็ต้องทำให้ไม่อายไม่เสียหน้าเมืองไทยเนาะนี่ครับผมเราก็ทำการติดตั้งแบบเรียบร้อยนะครับ หลายที่ติดตั้งแล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยขี้เกียจใส่ใส่ไม่ได้ เราพยายาม modify ใส่เข้าไปให้ได้หมดนะครับ ให้มันเรียบร้อยให้สมชื่อกับเป็นช่างไทยนะครับ ผมตัวนี้รวมถึงตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวกดนะครับ จากทางด้านนี้ถ้าไม่กดจากรีโมทนะครับเขาก็สามารถที่จะกด นะครับ สั่งการทำงานจากทางด้านท้ายได้นะครับ แบบนี้ก็เรียกได้ว่าใช้งานสะดวกสบายนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกไปเราก็อธิบายไปแล้วชาวต่างชาติก็เข้าใจนะครับ ว่าตระกูลพวก roller ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยกันน้ำนะครับผมไม่ได้100%นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 80%นะครับถึง 85%เท่านั้นเองนะครับ ในกรณีที่ฝนตกหนักๆอย่างต่อเนื่อง ก็อาจจะมีน้ำเข้าบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าตกแบบปล่อยๆ น้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่เราติดตั้งให้นะครับ นอกจากตัวชุดแต่งต่างๆนะครับผม ครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าจากต่างแดนของเรานั่นเองนะครับ ที่นำรถนะครับเข้ามาใช้บริการไว้วางใจนะครับ เข้ามาคบหาดูใจกันอยู่หลายอาทิตย์นะครับ กว่าจะตกลงปรงใจที่จะนำรถมาทำนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้เราได้ทำการเซตไปนะครับ ช่วงล่างนะครับ ก็ใช้ตัวโช้คของทาง Overland นะครับผมแล้วก็ทำการปรับเซตนะครับ tuning ให้มันเหมาะกับตัวกันชนที่มีน้ำหนักมากนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนยางใหม่ให้กับลูกค้านะครับ จะได้ใช้งานเอาไปลากแคมป์ลากเรือเข้าพื้นที่ใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ ผมก็ใส่ยางตัวนี้ไปให้ของ Bridgestone นะครับผมรวมถึง roller ด้านท้ายที่เราติดตั้งไปให้ในการใส่สัมภาระได้อย่างสบายใจนะครับ ก็เป็นของ Aero นั่นเองนะครับผมถ้าคลิปนี้นะครับที่ผมลงไปนะครับ หลาย ๆ ท่านใช้รถตระกูลฟอร์ดอยู่ หรือว่ารถตระกูลอื่นอยู่ แล้วต้องการที่จะแต่งประมาณนี้นะครับ สามารถแวะเข้ามาที่ ร้านของ Banpu auto car ได้นะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับผมวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ